สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ The POPcorn อีกแล้วนะครับ แน่นอนว่าในทุกๆเทปเราก็จะมาป้ายยาหนังหรือว่าซีรีส์ที่น่าดูนะครับ แต่ว่าซีรีส์ที่คนพูดถึงกันเยอะมากต้อนรับปีใหม่นี้นะครับ เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่อง นั่นก็คือฆาตกรไหมพรมนั่นเองนะครับออกอากาศไปแค่แบบโอ้โหเพียงไม่กี่ตอน คนแชร์กันเยอะมากต่างทายว่าอุ๊ยคนนี้เป็นฆาตกรหรือเปล่า คนนั้นเป็นฆาตกรหรือเปล่า แล้วก็มีหลายประเด็นครับที่ผู้ชมเนี่ยพูดถึงไม่ว่าจะเป็นความสมจริงของฉากฆาตกรรม ฉากผ่าศพ เดี๋ยววันนี้นอกจากผมป้ายยาแล้วนะครับ เราจะให้ผู้จัดผู้กำกับแล้วก็ผู้เขียนบทนะฮะมาร่วมป้ายยากับซีรีส์เรื่องนี้กันสำหรับปริศนา ปมไหม ตอนนี้อยู่กับพวกเขาแล้วครับ สวัสดีครับพี่เพชรพี่หมอกล้องแล้วก็
สวัสดีครับ
พี่ดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ดีขออภัย
พี่ดีพี่ดี
จะบอกว่าคนที่ติดตามเกี่ยวกับหนังแล้วก็แบบซีรีส์ฆาตกรต่อเนื่องจริง ๆ มันมีเยอะ หนังพวกนี้บางทีก็สร้างจากเรื่องจริงบ้างแต่งขึ้นมาบ้าง
ครับ
แต่ว่าฆาตกรต่อเนื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับไหมพรมอะดูเป็นไอเดียที่ใหม่มาก เพราะว่าพูดถึงไหมพรมปุ๊บคนจะนึกถึงความอบอุ่นการแบบ
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งผู้หญิงเรียบร้อยคริสต์มาส
อืม
มันมารวมกันได้ไงครับพี่ฆาตกรกับไหมพรม
โอ้โห อันนี้ต้องเท้าความไปยังคอนเซปต์ที่คือผมคือผมอ่ะเข้ามาหลังจากที่เขาได้แบบมีไอเดียกันแล้วประมาณหนึ่งระหว่างหมอกล้องกับพี่ดีนะครับแล้วเราก็ต้อง
ครับ อ่า
ยกประโยชน์ให้พี่ดีคนที่แบบเขาดีไซน์
ซึ่งวันนี้ใส่ไหมพรมมาด้วย
นี่ในนี้มี
ใช่
มีรหัส
เนี่ยมีปริศนาถ้า
เราต้องถอดรหัสใช่ไหม
ถ้าเดี๋ยวเรา insert close up เราอาจจะเห็น ปริศนาที่ซ่อนอยู่บนเสื้อพี่ดี
ไม่รู้ว่าวันนี้จะฆ่าผู้กำกับหรือพิธีกร
อุ้ย ได้ตรวจยีนฆาตกรหรือยังครับพี่ดี ขออนุญาตขยับไปถามทางนู้นดีกว่ามันมารวมกันได้ไงครับพี่
ได้
มารวมก็เจอกับหมอกล้องครับแล้วก็คุยกันว่าอยากทำแนว ตอนแรกอยากทำเป็นอีสานอีสานกีฬากีฬาก่อนเนาะตอนแรกวอลเลย์บอล
คุยกันตอนคือคุยคุยว่าพี่ดีมีแบบมีพล็อตอะไรน่าสนใจ
ครับ
อ่า
ซึ่งผมอะอยากทำแบบตอนแรกสุดเลยเนี่ยอยากทำเรื่องเกี่ยวกับกีฬา
กีฬา
อืม
เพราะว่า มันคุยกันมานาน ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่วอลเลย์บอลหญิงนี่แบบเปรี้ยงมาก
ใช่ใช่
ผมว่ามันมาไกลมากเลยนะครับ
ไกล
อ่า
<laughs> จากกีฬามาถึงฆ่าคนกันเนี่ย
เอาแต่ว่า อ่าแล้วแล้วแล้วคือผมรู้สึกว่าอยากทำให้ ให้เด็กฮิตเล่นกีฬา
อ่าครับ
แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้แบบว่าพัฒนาวงการกีฬาของเราอ่ะให้มันแบบให้มันบูมอ่ะให้มันไประดับโลกจริงซึ่งวอลเลย์บอลหญิงไทยอ่ะมันต้องยอมรับว่า
อืมอืม
ไปไกล
ไปแบบระดับโลกได้ซึ่งเอาชนะทีมชั้นนำได้ทั้งๆที่เราอ่ะส่วนสูงไม่เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
เออมันมาได้ยังไงฮะ
ก็คุยกันแล้วผมผมไม่ถนัด
อืม
อ่าผมไม่ถนัดก็เลยอ่ะก็เลยคุยกันเรื่องอื่นแล้วก็มาคุยกันเรื่องว่าชอบอ่านหนังสืออะไร
อืม อ่
อืม
ก็กลายเป็นว่ามาชอบนักเขียนคนเดียวกัน
า ครับ
อ่าเป็นฆาตกรรมนะครับแล้วก็บอกอุ๊ยหรือเราไปฆาตกรรมกันดี
อืม
ก็บอกเออมีเรื่องฆาตกรรมอยู่ก็ก็เลยส่งให้ให้หมอกล้องอ่านซึ่งเรื่องนี้มันเริ่มมาจากช่วงก่อนโควิด
ครับ
นะครับปกติผมเขียนบทจบเรื่องหนึ่งผมจะต้องไปทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นงานอดิเรกเช่นแบบ ทำกระเป๋าหนังแกะสลักไม้อะไรอย่างเงี้ยนะช่วงนั้นไปถักไหมพรม แล้วก็ถักเนี่ยมันก็จะมีหลายลายแล้วก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ้ยในลายเนี้ยถ้ามันซ่อนรหัสเอาไว้เนี่ยแล้วมีคนทิ้งไว้ในศพ จะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็เติมความสนุกด้วยการที่ว่าคนแกะรหัสดันเป็นออทิสติกอ่า
อืม
อืมครับ
ก็เอาไอเดียเนี้ยมาเล่าให้หมอกล้องฟังอันนี้เขาก็เอ้ยเอาไหนพี่ลองเขียนมาดิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนมามันก็เลยเกิดขึ้นเป็นเรื่องนี้
ก็เลยกลายเป็นที่มาของปริศนา
ใช่
ปมไหม
ปริศนา ปมไหมเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องซึ่งต้องบอกก่อนว่าเท่าที่ไปสอบถามข้อมูลมาเนี่ย สำหรับฆาตกรรมต่อเนื่องในประเทศไทยไม่เคยมีที่แบบว่าเข้าเข้าแบบเข้าสู่การเป็น
เขาล็อกอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
ฆาตกรรมต่อเนื่อง
ครับ
อ่า
เลยเนี่ย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เออ
แบบเต็มรูปแบบคือมันมันคงจะมีคำที่เป็นนิยามของแบบทางการวิชาการเขาอะเขาบอกไม่มีแต่ว่าในสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ย
อ่า อ่า
มันเรียกว่ามันใกล้เคียงที่สุดแล้ว
อืม
อืมมันคือใช่ตามที่คำนิยามที่ควรจะต้องเป็น
ของเราเนี่ยคือใช่เลยมันเป็น
อ่า
ใช่
ฆาตกรรมต่อเนื่องเพราะว่าหนึ่งจะโยนไปสองจะโยนไปสามโยนไปสี่เลย
มันมีการเชื่อมต่อกันระหว่างศพอะไร
ใช่
ใช่แล้วมันต้องเป็นเป็น
ต่าง
pattern เดียวกัน
ใช่
ใช่
อย่างเงี้ย
ๆแล้วตอนที่พี่เพชรทราบถึงโปรเจกต์นี้พี่มาเลยไหมฮะ
โอ้ก็ เออ เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็แล้วก็พี่จิตตี้โปรดิวเซอร์โทร
ไม่เคย
ครับ
มาแล้วก็บอกว่ามีเขาเขาพูดมาประมาณแบบไม่กี่ประโยคหรอกครับแล้วผมรู้สึกว่า โหเชี่ยน่าสนใจมากเลยเรื่องเนี้ยแล้วก็พอแล้วเขาก็นัดเจอกันเนอะเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟร้านหนึ่ง
ร้านหนึ่งก็ไปนั่งคุยแล้วก็เล่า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 แล้วผมก็แบบเชี่ย อันนี้กูต้องทำว่ะโอกาสที่มันจะได้ทำอะไรแบบเนี้ยได้ได้มีโปรเจกต์แบบนี้วนเข้ามาหาเราอ่ะหนึ่งมันยากสองแล้วแล้วเรารู้สึกว่าทีมอ่ะ เอากับเราด้วยหมายความว่า เฮ้ยเขาเขาเข้าใจในความต้องการคือผู้กำกับก็อยากทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ดูไม่ค่อยมีใครเบรกใครดีแบบพยายามจะไปให้สุดกันหมดอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันวันนั้นแล้วก็หายไปนานมากแล้ว
ครับ
หายไปเลยเพราะว่าพี่เพชรไม่รู้
ผม
ยังไม่ได้ยื่นเรื่องเลย
อ๋อ
เออแล้วแล้วผมก็คิดว่า ผมก็ผมก็ยังนึกยังนึกในใจนะเพราะตอนนั้นตอนนั้นเอาจริงๆสำหรับผมอะ
จะเปิดกล้องแล้ว
ทางทางโมโนอะยังรู้สึกว่าเรายังรู้สึกว่าเป็นเด็กเรียบร้อยอยู่
ครับ
แล้วเราก็ยังแบบเฮียเขาจะเอาเหรอวะ คือคือช่องเนี้ยเราเราต้องเข้าใจว่ามันมีข้อจำกัดเยอะมาก
ใช่
แล้วการที่จะจะทำไปให้ถึงจุดที่คนดู appreciate มันได้อะเนี่ยอย่างอย่าง สมจริงอย่างความสยดสยองหรือเส้นเรื่องที่มัน
อืม
บางทีเราพูดแบบกว้างๆบางทีมันโดนข้อจำกัดพวกนี้ทำให้ production มันออกมา ไม่ไม่ถึง
ครับ
ใช้ศัพท์ง่ายๆก็คือไม่ถึง
อืม
แล้วสุดท้ายอ่ะ เราก็แบบเอ๊ะ มันหายไปแล้วเปล่าวะ
อืม
เออแต่แต่ก็คงไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าฟังจากที่เล่าแล้วมันก็ ดูเดือดมากนะดูแบบแล้วเราก็นึกภาพไปในหัวเราก็แล้วผมอ่ะส่วนตัวก็เป็นคนชอบดูหนังประเภทนี้อยู่แล้ว
ครับ
อ่านหนังสือประเภทนี้เหมือนกัน
อ่า
แล้วเราก็ชอบสืบสวนสอบสวนชอบฆาตกรรมชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่มาวันดีคืนดีเขาก็โทรกลับมาอีกรอบแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันแบบโอเคแล้วนะ โหก็ก็ดีใจดีใจพอสมควรแล้วก็ถือว่าโชคดีนะฮะที่ที่วันนั้นรับโทรศัพท์
ถ้าไม่รับโทรศัพท์ก็คือ
ใช่ใช่เขาอาจจะเบนไป
เขาฮอตมาก
ไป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 อย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีฮะดีฮะมีคือได้ทำกับทีมนี้แล้วรู้สึกว่าสนุก
ครับ ตะกี้พอพี่เพชรพูดถึงข้อจำกัดในแง่ของอย่างที่บอกไปฉากสยอง
ครับ
ถ้าใครได้ดูกันแล้วเนี่ยเรียกว่าเปิดมา อี พี หนึ่งก็คือเต็มเต็มเต็มตาพาศพศพเป็นศพซึ่งเราไม่ค่อยเห็นบนทีวีไทยแน่นอนทุกคนเข้าใจเรื่องของข้อจำกัดแต่พอ
ฉากแรกเลยแหละ
ครับ
มันมาอยู่บนสตรีมมิ่งปุ๊บมันมันใส่เต็มได้มันจัดเต็มได้ฉากพวกนี้ต้องใช้เวลาในการเตรียมงานเยอะไหมครับพี่
เยอะเหมือนกันครับเอ่อแต่อ่าเดี๋ยวผมต้องเกริ่นก่อนคือจริงๆอ่ะเราเรามีที่มาที่ไปนะเราไม่ใช่แบบนึก
ครับ
ไม่ได้อยากจะใส่ก็
อยากจะซาดิสเราก็จะ
อืมอืม
ใส่อืม
เราคือมันต้องใส่ไปในบริบทที่ถูกต้องอย่างในเรื่องอ่ะถ้าถ้าคนดูได้ดูแล้วอ่ะคนดูจะรู้ว่าฆาตกรอ่ะเขาหวังอะไรบางอย่างกับการฆ่าคือเขาไม่ได้เขาเป็นการฆ่าแบบตะโกน
อืม อ่าไม่ได้ฆ่าเอาสนุก
เขาไม่ใช่แบบถ้าสมมติเป็นฆ่าฆ่าคนทั่วไปฆ่าเอาปืนยิงปุ้งก็ตายเหมือนกันผลลัพธ์คือตายเหมือนกันเอามีดแทงผลลัพธ์ก็คือตายเหมือนกันแต่เนี้ยเขาพยายามจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตะโกนออกไปให้
ครับ อืม มีส่ง message อะไรบางอย่าง
ใช่เพราะฉะนั้นมันเลย visual มันเลยต้องดูรุนแรงกว่าปกติมันเลยมันเลยจะเกิดเอฟเฟกต์นั้นอะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็คุยกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าข้อจำกัดของทางทางสถานีทางช่องอ่ะมันมันไปได้ถึงไหนวะแต่แต่ผมก็คุยกับหมอว่าเฮ้ยเราทำแล้วเราก็เราก็ทำให้มันสุดไปก่อนไหม
ครับ ครับ อืม
คือเดี๋ยวจะมานึกเสียดายทีหลังว่าพอทำไปแล้วแบบโอ๊ย
เดี๋ยว
รู้งี้ทำแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยก็สุดไปเลยแล้วเต็มที่ก็แค่ขอโทษแล้วก็ตัดออกอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ไปลดทอนทีหลังได้
ใช่ใช่คือก็เลยก็เลยไปไปจนสุดเลยไปจนสุดเลยแล้วแล้วเนี่ยคือความโชคดีของผมอย่างหนึ่งก็คือว่าปกติอ่ะมันจะถูกเบรกความคิดผู้กำกับไอเดียผู้กำกับอ่ะมันจะฟุ้งประมาณนี้ทุกคนผมเชื่อว่าผู้กำกับเป็นอย่างนั้นทุกคนครับแต่แต่กำแพงอันแรกที่โดนเบรกเลยก็คือเนี่ยผู้จัดซึ่งบางทีก็จะคนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะแบบว่าโอ้ยอย่าเลยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อันเนี้ยไม่มีใครห้ามใครเขาก็เต็มที่มาก
ถ่ายไว้ก่อน
ก็คือ cheer up กันเลยพี่เอาไส้เอาไส้
ผมผมเชื่อว่าด้วยความที่เขาเขาเป็นหมอด้วยแหละเขาคงเห็นอะไรแบบนี้มาเยอะเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกขยะแขยงไม่รู้สึกแบบแหวะ
ครับ อ๋อ
มีมีมีโดนห้ามเหมือนกันตอนเขียน
อะไรเงี้ย
ตอนเขียนบอกอย่าเยอะ
เนี่ย
ไม่มีตังค์
เขียนไปแล้วเขียนไปแล้วหกจบ
อ่ะอันอันนั้นเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งอันนั้นเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง
เขียนเขียนไปแล้วเขียนไปแล้วหกจบ
อันเนี้ย
โปรดิวเซอร์กับผู้จัดโทรมาขอคุยเรื่องงบประมาณหน่อยเฮ้ยทำไมต้องคุยงบประมาณกับเรา
คือ เราอะเราไม่ได้เบรกพ่วงกับ
ครับ
อืม
เบรกตั้งแต่บทเลย
อืม
คือเรียกว่าทำแท้ง
ใช่
อืม
อ่า
ไม่ต้องให้คลอดออก
หมอ
แต่
มา
กับหมอกับโปรดิวเซอร์พี่คิตตี้มากลางแล้วบอกพี่รู้ไหมนี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้อันนี้
จะอ่ะจริงๆแล้วคือคนที่ฟุ้งก่อนเลยอะ
ผมก็บอก
อืม
คือคนเขียนบท
ด้านนี้
อืม
แล้วผู้กำกับเนี่ยจะมาเติม
อืม
อืม
ครับ
ถ้าตรงเนี้ยมาแบบใหญ่แล้วอ่ะไม่มีทางที่จะลด
ใช่ใช่
แล้วที่ที่ไม่ที่ไม่มีลดไม่มีทางที่จะลดเพราะอะไร มันเสียดายอ่ะ
อืม
อืม
พอมันเห็นแล้วมันจะเสียดาย
เออมันน่าทำ
ก็เลยถูกเบรกด้วยงบประมาณก่อน
อืม
หลังจากหลังจากจบที่หกไปก็จะหยุมหยุมหยิมหยิมแต่ก็แรงนะ
ครับ
ก็ไม่หยิมนะ
แต่จะ
ไม่หยิมไม่
ไม่ หยิมนะ
เออ
หยิม
แค่วิธีการไม่
แต่ว่าแต่แต่
ไม่หยิม
แต่ว่าแต่ว่าณเริ่มต้นที่วันคุยกับพี่เพชรครั้งที่สองเนาะหลังจากที่เรื่องผ่านแล้วเนี่ยพี่เพชรพูดเลยว่าศพแรกผมขอแบบ
อืม
เต็ม steam
ที่สุด
ใช่ใช่เพราะมัน
มาถึงตั้งอันเนี้ยคือที่สุดเลยอย่างเงี้ยเออ
มันทำงานกับคนดูที่สุด
อืม
คือคือมันมันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อเนี่ย
ฉากแรก
มันอยู่ที่ศพแรกเลย
อยู่ตรงนี้
ผมว่านะ
ครับ
ต่อให้มัน ต่อให้เราทำ เรื่องหลังจากนั้นมันดีแค่ไหนแต่ถ้า
อืม
คือผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้คนดูมีข้อเปรียบเทียบเยอะอ่ะเราก็พูดกันตรงๆ มันมีหลายช่องทาง มันมีหลาย มันมีคอนเทนต์จากต่างประเทศมีจากชาติที่เขาแบบโอ้โห
ทั่วโลกอะแหละอืม
เขามีเขามีปัจจัยที่พร้อมกว่าเราเยอะมากทั้งในแง่ทุกสิ่งอย่างทั้งเวลาทั้ง
ครับ
budget ทั้งทุกสิ่งอย่าง เราจะทำไงให้สู้เขาได้ ซึ่งผมว่าการเลือกให้มันถูกจุดอ่ะ
อืม
มันคือมันเหมือนเวลาเราเลือกซื้อของแล้วเราเราพร้อมจะ spend เงินไปกับสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยเราคุยกันบนโต๊ะเยอะว่าเฮ้ยศพแรก ๆ เราควรผมขอนะ เพราะมันทำหน้าที่แบบนี้ศพหลังๆ เรา compromise ได้เราเราใช้วิธี production ได้ให้มัน ให้มันเบาลงแต่สุดท้ายถ่ายจริงก็ก็
ก็เต็มอยู่ดี
เขาเองอ่ะเขาเริ่มสนุก แล้วเขาก็ไม่ห้ามผม
<laughs> จากตอนแรกเป็นแบบฝ่ายห้ามตอนนี้กลายเป็นกองเชียร์เต็มที่
อืม ใช่ใช่แล้วแล้วเราก็สนุกแล้วทีมงานทุกคนก็สนุกนักแสดงก็สนุกที่ได้ทำอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่า พี่ดีก็สนุกเพราะเขาเห็นเขาเขาไปออกกองเกือบทุกคิวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เห็น
อืม
เห็นสิ่งที่เขาเขียนมาเป็นตัวหนังสือแล้วมันออกมาเป็นภาพแล้วเราก็เราก็คุยกันเยอะเหมือนกันนะเรื่องเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยเยอะอยู่แล้ว เพราะว่า
ครับ
มันมีเรื่องการฆ่าแบบที่มัน มันแอบอ้างเอากฎทางทางแพทย์ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
พี่ดีเขาก็ทำการบ้านเยอะ เรามีหมอ ซึ่งดูไม่เหมือนหมอหรอกแต่เขาเป็นหมอจริงๆ คอยคอยให้
<laughs>
information จริง ๆ เราอะไรเงี้ยครับ
เกือบลืมไปแล้วนะครับเนี่ย
ความถูกต้องอะไรเงี้ย มันมันก็เลยมีตัวช่วยประมาณหนึ่งเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังคงยากอยู่ยังคงยากเพราะว่า
ครับผม อืม
เข้าใจว่ามันต้องบวกกับหลายอย่างมุมกล้องทั้งแสงทั้งเสียงตัดต่อ visual คือมันแบบ ยากฮะยาก
ครับ
มันมีมันมันมีศพหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงอันนี้จากนิติเวชนะครับถามหมอนิติเวชที่ไปสัมภาษณ์ เขาก็ก็ลองถามเขาดูว่าศพไหนที่แบบโหดที่สุดในชีวิตเขาเขาก็บอกมาศพหนึ่งซึ่งมันตรงกับเรื่องเราพอดีเราก็เอาศพนั้นน่ะมาใช้ในเรื่องเราจริงๆตอนเขียนไม่คิดว่าอันเนี้ยโหดสุดแต่กลายเป็นว่าตอนที่เขาไปถ่ายกันผมไม่ได้ไปกลายเป็นว่าอันนี้โหดสุด
โหด ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวต้องติดตาม
ยังบอกไม่ได้ใช่
เออ
กัน
อืม
อันนี้โหดมาก
พี่ดีในฐานะคนเขียนบทครับผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยพี่น่าจะต้องทำการบ้านเยอะมากเยอะมากในหลายๆด้านเลยใช่ไหมฮะ
ก็เขามียีนฆาตกร
เอาเรื่องนี้ก่อนเลยดีกว่า
ก็
ยีนฆาตกรพี่ไปเอาไอเดียนี้มาจากไหนฮะ
อันนี้ต้องยอมรับว่าดูหนังเกาหลีดูหนังต่างประเทศนะครับก็จะมีการพูดถึงเรื่องยีนฆาตกร
ครับ อ่า
ก็เกิดความสนใจแล้วก็ ไปดูพวก research พวกข้อมูลทางการแพทย์ว่าเออ
ไซโคพาธนะ
ครับ
มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี
อืม
sociopath มี psychopath อะไรแบบเนี้ยแล้วก็อืมเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เข้าธีมของเรื่องพอดีซึ่งยังยังพูดไม่ได้เออนะครับประมาณนั้น
อ่า ขอเกิดนิดนึง เดี๋ยวถ้าใครกำลังรู้สึกอึดอัดว่าแบบมันมีเรื่องอะไรพูดไม่ได้
เออ
เดี๋ยว The POPcorn ของเราจะมีสองเทป
ก็เลย อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งอ่า
อ่าจะมีสองเทปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมา spoil
อ่า
เดี๋ยวเราจะ spoil กันเต็ม
กันแบบเต็มๆมา
อ่า
ที่อ่ะขอ
อืม
ครับ
อนุญาตกลับไปที่พี่ดี เชิญครับ
ทีนี้พอก็เลยลองเอาเสนอเอาไซโคไซโคพาธเนี่ยมาเสนอผู้จัดกับหมอกล้องกับพี่เพชรทุกคนก็เห็นด้วยเออก็
พี่เพชร
อืม
เลยอ่ะมันไม่เคยมีแต่ว่าก็มีทางผู้ใหญ่เตือนมาว่ามันไม่เคยมีกฎหมายนี้ในเมืองไทยระวังคนจะไม่เข้าใจเราก็ต้องหาวิธีเล่าให้คนเข้าใจว่า
อืม ครับ
อืม
คนที่มียีนและถูกควบคุมเนี่ยมันได้รับผลเสียอะไร
อืม
อันเนี้ยเป็นกฎที่เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่เป็นโลกใบใหม่ครับเป็นเมืองไทยแบบดิสโทเปีย
ใช่
มันมีกลิ่นอายแบบนั้น
คือก่อนก่อนอันดับแรกเลยต้องเข้าใจว่าปริศนาปมไหมเป็นเรื่องสมมุติ
อ่า
ครับ
ใช่ มันเป็นแฟนตาซีอ่ะอืม
แต่เป็นเรื่องสมมุติที่เกิดขึ้นจริงได้ไหมได้
ได้ใช่
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็มาศึกษาเรื่องของออทิสติกแต่เนื่องจากว่าออทิสติกเนี่ยเคยทำมาแล้วเรื่องหนึ่งก็ก็ไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็หมอเหมอก็ยังรู้จักกันอยู่
ครับ
แล้วเราออทิสติกเรื่องนี้เราไม่ไปไกลเราเอาแค่น้อยน้อยน้อย พอ
อืม
อาการไม่เยอะ
ประมาณ ใช่ประมาณนี้ครับแล้วก็เรื่องไหมพรมก็ตอนที่เขียนเขียนเอามันไม่คิดว่าจะต้องถักเอง
ครับ
ถักเองทั้งเรื่องเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
เออ
พี่ดีเป็นคนถักไหมพรม
พี่ดี
เนี่ยเป็นคนใส่รหัส
แล้วจริงๆผมอยากจะโชว์มากเลยเพราะว่า ในในตอนที่ไป on air เราอาจจะยังไม่เห็น detail แล้วแต่ในความเป็นจริงอ่ะ
ครับ
เขาใส่รหัสจริง
มันมันมีจริงๆแล้วมันมีรหัสอยู่ในนั้นแบบถูกต้องจริงๆ
ก็คือ
อืม
เราไม่ได้ make ขึ้นมาพี่ดีทำแบบ
ไหมพรมทุกอัน
ถักจริง
ทุกอัน
ถักเอง
dot ขีด dot
โห
มีจริง
คือถ้าเกิดเอาไปถอดรหัสตามตามสกายอ่ะ
ก็ได้จริง
ก็คือตามนั้นจริงๆ
ใช่
ก็ได้จริง
ก็ได้จริงซึ่ง Amazing มาก
เพราะว่าเราจะเอามา เราจะเอามาประมูลกันในเทปต่อไปนะครับ
ที่ตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องเป็นคนทำเองอันนี้อันที่หนึ่งเพราะว่ามีฝ่ายมีฝ่าย
<laughs> นั่นสิ
art คุยกับโปรดิวเซอร์พี่ตี้แล้วก็บอกไม่ต้องทำเองไม่ต้องทำเองเขียนมาเลย
ก็เลยเขียนมายากเต็มที่เลย
สองคือ คิดว่าไม่ต้องทำจริง
ครับ
สมมุติได้ใช้กราฟิกช่วย
อืม อืม
โอ้โห
ปรากฏว่ามาเจอพี่ออฟพี่บอกพี่ออฟบอกว่าต้องถักจริงอ้าว ตายละงั้น
พี่พงษ์พัฒน์
ใช่
พี่พงษ์พัฒน์
อืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องกลับมาถัก
และพี่ยุ่นก็บอกว่าก็มึงนั่นแหละทำ
ใช่ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเป็น
<laughs>
อืมผม
คนถัก
เป็น
บอกว่าก็ต้อง close up นะ
เออ
ฮะใช
เป็นครั้งแรก่ในประวัติศาสตร์ซีรีส์ไทยนะครับ
เออ
ที่ผู้เขียนบทควบตำแหน่ง
<laughs> ต้องถัก
คนถักไหมพรม
โอ้แล้วมันยากมาก
เอง
ด้วย
อ่ะเรา
ใช่ใช่
ไม่ใช่เขียนบทเสร็จอย่างเดียวนะต้องถักให้ทันวันถ่ายด้วย
โอ้โห
ใช่แล้วมันยาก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 
ใช่ใช่มีเวลาถัก ถ่ายมีเวลา
เขาก็ต้องโทร
พี่ดีต้องถักทั้งหมดประมาณกี่อันนะพี่
ถักน้อยมาก บอกไม่ได้เพราะมันยังไม่ถึงจุด
อ่า
อืม
นั้นว่า
มัน
อืม
มันจะกี่
ครบเลย
อ่าอ่า
แผ่นเออ
อ่ะไม่รู้ว่ากี่ผืนอ่ะ
ก็คือเยอะแหละ เยอะเยอะ
ไม่รู้ไม่
เยอะเยอะ
ครบทุกผืนแล้วก็แล้วก็
อืม
ก็ไปเป็น stand-in ด้วย
โอ้โห
มือ
stand-in มือถัก
Hand talent
ครับ
ใช่
เรียกว่าจ้างคุ้มมากเลยนะฮะ
ครับ เพราะว่าเพราะว่าเขา
ทำครบ
อ๋อเราจ้างแพงครับเราจ้างแพง
เขาเขาจะรู้ดีที่สุด เขาจะรู้ดีที่สุดครับ เราก็ put right man on the right job ครับ
อ่า
แหมดูดี
ดูดี จริงๆคือโยน
พูดถึง Put the Right Man in the Right Job ครับ อยากจะขออนุญาตถามถึงนักแสดงนิดนึงแล้วกัน
อืม
เรื่องนี้จริงๆหลายคนเนี่ยโอ้โห อย่างนิวเองมาเป็นตำรวจก็เหมาะสม
อืม
แต่บัวเนี่ยดูจะท้าทายมากกับบทออทิสติก พี่เพชรเองเพิ่งร่วมงานกับบัวมาด้วยจาก Remember เป็น
ใช
ครับ
ไงบ้างครับ ทำไมถึงเป็นสองคนนี้
่
บัวเราเราเห็นความตั้งใจตั้งแต่ทำได้ร่วมงาน Remember ด้วยกันแล้ว แต่ว่าอันนั้นเอาจริงๆ อันนั้นอะในในแง่ของน้ำหนักตัวละครอะมันก็เทไปที่อีกตัวละครหนึ่งฝั่งผู้ชายใช่ไหมครับ
ตัวฝั่ง ครับ
แต่เราเห็น potential เขาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราทำงานกับเขาอะเฮ้ยน้องเขาดูแบบเข้าใจเนอะเขาดูรับฟังเขาดูทำการบ้าน
อืม
ซึ่งผมผมรู้สึกว่าการทำการบ้านของนักแสดงอะเป็นสิ่งที่ดีมาก
อืม
แล้วมีการแชร์กัน แล้วผมก็เฮ้ยแล้วแล้วประกอบกับหน้าตาเขาอะมันน่ารัก แล้วเราเราเชื่อว่าคนดูจะรักตัวละครนี้นะ แล้วเอาใจช่วยไปกับน้องสกาย
ครับ
คือแล้วส่วนส่วนนิวเนี่ย โอ้โหอ่ายังไม่เคยร่วมงานด้วยแต่ว่าเราเห็นผลงานเขามาเรื่อยๆแล้วเราก็เราก็ได้พูดคุยได้เคยเจอตัวแล้วก็คุยกับเขาแล้วเขาเขาดูอินกับเรื่องนี้มากซึ่งผมชอบมาก
ครับ
ผลลัพธ์ที่ออกมาก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันก็เป็น combination ที่ที่น่ารัก แล้วสองคนนี้เขาทำการบ้านหนักมาก นิวโดยเฉพาะนิวทั้งนิวทั้งบัว จะมาคุยกับผมก่อนทุกครั้ง จะมี input ทุกครั้งเวลามาถ่าย เช่น คืออย่างเราก็เข้าใจว่าแบบบางทีเป็นบทมันเป็นตัวหนังสือนะ คนอ่านกับคนตีความบางทีมันก็ไม่เหมือนกัน ภาพที่อยู่ในหัวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ผมอาจจะตีความอย่างหนึ่งนักแสดงที่เขาอ่าน บรรทัดเดียวกันอาจตีความอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเราแชร์กันเยอะมาก แล้วพอมันจับติดอ่ะ พอมันจับ character ติดแล้วมันมันน่ารักมากเลย เขาผสมผสานความความเป็นตัวเขาเองทั้งบัวทั้งนิวนะครับ เป็นตัวเขาเองอยู่ใน character นั้น แล้วก็เป็นตัวละครด้วย อันนี้คือความน่าสนใจของของสองคนนี้ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายมันเลยง่ายมาก
ครับ
มันทำงานง่ายมากกับพูดรวมถึงทุกคนเลย ไม่ใช่แค่นิว ไม่ใช่แค่บัว ทั้งเฮงทั้งนิน คือเขาเขาน่ารักอ่ะ แล้วคือผมผมเคยพูดไปเล่นๆ แต่ว่าผมผมพูดจริงนะว่าจริง ๆ เรื่องเนี้ย ให้ใครมากำกับก็ได้ มันก็ดี เพราะว่าหนึ่งคือบทมันมาดีสองคือนักแสดงมันดี
ไม่จริง
เพราะนั้นเพราะนั้นเพราะนั้นสุดท้ายอ่ะ
<laughs> ไม่จริง
ใครก็ได้มานั่งตรงมอนิเตอร์แล้วก็แค่สั่ง cut แล้วก็ไปตัดต่อให้เขาอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งมันมันมีมันมีข้อมูลตรงนี้ที่ดีอยู่แล้ว มันก็เลยทำงานง่าย
ตะกี้เหมือนพี่หมอกล้องอยากแก้อะไรนิดนึง
ไม่เห็นด้วย ไม่จริง
ทำไมต้องมีพี่เพชรด้วยฮะ
ไม่ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าครับความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคนคนเดียว
อืม
ไม่มีทางจะเกิดขึ้นเพราะคนคนเดียวคือเราโชคดีผมโชคดีที่ว่าโชคดีเพราะว่ามันเป็นงานครั้งแรก
ครับ
ที่ ทางโมโน ได้แบบได้ให้โอกาสเราทำ
ครับ
แล้วเราก็ไปฟอร์มทีม คือเราโชคดีตั้งแต่ว่าอ่ะเราได้บทที่ดีเป็นวัตถุดิบที่ดีมาแต่วัตถุดิบที่ดีมาตรงเนี้ย เรามาตีความของที่ดีให้เลวก็ได้นะเพราะความสามารถเราไม่ถึง
อืม ครับ
หรือเพราะว่าอะไรก็ตามด้วยปัจจัยหลายอย่างได้หมด แต่ตีความให้เสมอตัวมันก็อยู่แค่เนี้ยแต่ถ้าเกิดตีความให้มันใหญ่กว่าเดิมของที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งอร่อย
อืม
ถ้าเกิดว่ามาเจอผู้กำกับ ที่มองเห็นภาพและจินตนาการไปมากกว่านั้นซึ่งแน่นอนมากมากกว่าเราแน่นอนมันก็ยิ่งดี ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทีมศิลปกรรม
อืม
ที่สร้างสรรค์ผลงานแวดล้อมให้ออกมาแบบนี้คุณจะได้ฉากสมจริงแบบนี้ไหมคุณก็ไม่ได้ถ้าไม่ได้ช่างเอฟเฟกต์ที่แต่งร่างได้เป็นแบบนี้ไม่ได้แม้กระทั่ง
ดีพี
ช่างแต่งหน้าช่างทำผมที่ทำผมหน้าผมแสดงมันก็ไม่ได้แบบนี้เพราะฉะนั้นมันคือความสำเร็จของทุกคน
ตากล้อง อืม
ครับ
คือผมโชคดีที่สุดคือได้ทุกคนที่สนุกกับงาน
อืม
แล้วรู้สึกว่าพอเห็นฉากที่พี่เพชรเขาทำออกมาช่างตากล้องเขาดีไซน์ภาพออกมาแล้วทุกคนแบบว้าวพอมันว้าวแล้วมันเหมือนมีแรงใจมากกว่าเดิมว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อืมเลยไม่ห้ามกัน
มันสนุกเออมันสนุกไปด้วยกันเนี่ยอันเนี้ยโชคดีแล้วที่โชคดีมากๆแบบ double ก็คือนักแสดง
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาคือคนที่จะถ่ายทอดทุกอย่างที่เราคุยกันบนโต๊ะ ออกไปสู่สายตาของทุกๆท่าน บัวเนี่ยเป็นคนแรกที่ผม เลือกมา ซึ่งสำหรับผมนะผมมองว่าเรื่องเนี้ยสกายยากที่สุด
อืม
มันยากมากหลายๆอย่างแต่ด้วยความที่ ยากถึงขนาดไม่ตกนะฮะ
ให้เห็นว่าเบื้องหลังเขาทำงานกันยังไงนะครับ
คือคราวนี้ผมมาเคยทำงานกับน้องบัวมา
ครับ
อาจจะไม่ได้เล่นด้วยกันนะครับแต่เคยเห็นเขาเล่น คือเขาเป็นนักแสดงที่สวยเห็นอยู่แล้ว เขาเป็นผู้หญิงที่ฉลาด
อืม
บัวฉลาดเป็นคือถ้าเราได้นักแสดงที่ฉลาดอ่ะ มันช่วยเราได้เยอะมากเลยนะเพราะว่ามันเก็ตไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่
เราต้องการแบบนี้พูดไปปุ๊บน้องเข้าใจเลยแล้วบัวเป็นคนที่การแสดงดีมาก แต่ก็ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้
จะมาขนาดนี้อืม
อืม
ไม่คิดอันนี้ไม่เคยคิดเลยว่าน้องโอ้โหบัวเก่งมากเลยว่า
ครับ
สุดยอดเลยว่าส่วนนิวเนี่ยมันเห็นกันอยู่แล้ว
ชัดเจน
ซึ่งเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้นักแสดงที่ฉลาดมาเล่นนะ มันยากมากเลยนะเพราะว่าเรื่องมันยาก
อืม
อืม
โดยเฉพาะเดี๋ยวจะมีแบบว่าการถอดรหัสแต่ละอันซึ่งการถอดรหัสเนี่ยมันจะมี step ของมันซึ่งรหัสมันจะมีรหัสที่มันถอดยากมากอ่ะ มันจะทำยังไงให้คนดูเข้าใจอ่ะ
แล้วคนดูเชื่อด้วยนะว่าแบบเขาทำได้
ใช่ มันต้องดึงให้คนดูเข้ามาอินกับกับรหัสนี้แล้วก็ช่วยกันถอดเอาขนาดว่าถ้าเกิดเอาเอางี้ดีกว่าวันถ่ายทำเรายังงงกันเองเลยอ่ะ
อืม
อืม
แต่นักแสดงที่จะมาถ่ายทอดตรงเนี้ยมันต้องแบบเก็ตขนาดไหนอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจ อ่า
คนถักยังจำไม่ได้เลยครับว่าถักอะไร
<laughs> โอเค น่าจะถักเยอะนะอ่าแต่เท่าที่คุยกันตอนนี้ครับ
ฮะ เยอะฮะ
จะเห็นได้ว่าทั้งสามท่านทั้งพี่เพชรพี่หมอกล้องแล้วก็พี่ดีเนี่ย ทุ่มเต็มที่นักแสดงทุ่มเต็มที่ แต่เท่าที่เราคุยกันมาเนี่ย คุณผู้ชมจะรู้สึกไหมว่าเรายังกักกันอยู่พอสมควร เพราะมันมีหลายอย่างที่พูดไม่ได้
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนไปดูกันเองครับ ผมในฐานะที่ดูจบแล้ว มันคันปากมากทุกคน
ทำไมคุณได้ดูก่อนคนอื่นครับ
เอาก็จะมาสัมภาษณ์ไงอ่าเพราะฉะนั้น The POPcorn กับปริศนา ปมไหมนะครับ เดี๋ยวจะขอมีอีกหนึ่ง อี พี พิเศษ และ อี พี ต่อไปครับทุกคนเราจะคุยกันแบบ spoil เต็มที่ เราจะรู้กันแล้วว่าใครคือฆาตกรไหมพรม
ครับ
เราจะคุยกันแบบเต็มที่ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังไม่ได้ดู จัดเลยครับตอนนี้ที่แอปพลิเคชัน Monomax ตอนที่เทปนี้ลงน่าจะเกินครึ่งทางแล้วล่ะกำลังเต็มที่กันเลยครับ แล้วมาคุยกันว่าคุณคิดว่าใครคือฆาตกร แล้วดูจบปุ๊บครบ สิบสอง อี พี เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ The POPcorn เทปหน้า เราจะคุยกันตอบทุกข้อสงสัยมาแน่นอนครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณล่วงหน้าก่อนนะครับ พี่ดี พี่หมอก้องพี่เพชรคร
ขอบคุณ
ครั
ับ
ครับขอบคุณ
บสวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันกับ
ครับ
The POPcorn และปริศนา ปมไหมนะครับ